สวัสดีนะครับทุกท่าน ผม ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยสบายนะครับ มองโลกกับ ArjarnSek นะครับ ก็ช่วงเช้าๆบ่ายๆนะครับ หาน้ำดื่มนะชากาแฟ หรือว่าน้ำผลไม้นะครับ ที่เราชื่นชอบนะครับ มาไว้ใกล้ๆนะ คุยไปนะครับหิวน้ำนะครับ ก็เอามาจิบสักนิดหนึ่งนะวันนี้จะมาชวนคุยสบายมองโลกกับ ArjarnSek นะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ เป็นอย่างไร คือสิ่งที่ผมมองเห็นสภาวะเศรษฐกิจการเงินโลกและในบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็มีความห่วงนะในปีนี้ 2024 เพราะว่าถ้าพึ่งพากันไม่ดีแล้วเนี่ยอาจจะเดือดร้อนวุ่นวายทีเดียวนะครับ อิลิทนะชนชั้นนำอยู่โดดๆไม่ต้องพึ่งพาชนชั้นกลางและล่างได้ไหมนะก็แน่นอนไม่ได้ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเห็นมาแล้วในอดีตนะ อิลิทที่อยู่โดดๆไม่พึ่งพาชนชั้นกลางและล่างคือไม่แยแสไม่สนใจนะความเป็นอยู่ของชนชั้นกลางและล่างเนี่ยไม่ได้นะครับ มันเกิดปฏิวัติฝรั่งเศสมาแล้วเกิดการปฏิวัติรัสเซียเกิดการปฏิวัติจีนมาแล้วนะครับจากข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ แล้วชนชั้นกลางและล่างเนี่ยอยู่โดดๆนะไม่ต้องพึ่งพาชนชั้นบนคืออิลิทหรือชนชั้นนำเนี่ยได้ไหม เช่นเดียวกัน ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับก็ดูสิครับ ก็ประเด็นสงครามในยูเครนเนี่ย นะถ้าอิลิทหรือชนชั้นนำเนี่ยลากเข้าสู่สงคราม เห็นไหมครับว่าชนชั้นกลางและล่างก็พังพินาศได้เหมือนกันบ้านแตกสาแหรกขาดได้เหมือนกันนะ เนี่ยคือหลักที่ผมบอกนะครับว่าน้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่าแปลว่าอะไรครับแปลว่าอิลิทชนชั้นนำ ก็ต้องพึ่งพาประชาชนชั้นกลางและล่างนะครับเพื่อเป็นฐาน เพื่อให้เป็นเสานะค้ำ นะให้ตั้งอยู่ได้นะในชนชั้นอิลิทชนชั้นนำนะชนชั้นปกครองและในทางตรงกันข้ามนะครับประชาชนชั้นกลางและล่างเนี่ยก็ต้องพึ่งพาอิลิทชนชั้นนำชนชั้นปกครองให้นำทำการนำที่ถูกต้องนะครับถ้านำผิดเนี่ย เราเห็นมาแล้วนะความเสียหายนะจากประเทศที่เกิดสงครามเนี่ยนำผิด เดือดร้อนนะครับและต้องนำ ให้ถูกต้องด้วยความชอบธรรมนะฮะประเทศชาตินะสังคมโลกจึงจะดำเนินไปนะด้วยความสงบสุขนะครับ คุยสบายๆนะเพราะฉะนั้น เมื่อคุยสักนิดหนึ่งนะเราก็มาจิบน้ำสักหน่อยนึง นะครับนะเพื่อแก้กระหายนะท่านที่สนใจนะครับมุมมองของผมนะซึ่งเป็นการวิเคราะห์ ในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับใน คลิปนะการสัมมนาออนไลน์ของผมซึ่งจัดผ่านพ้นไปแล้วนะในปี 2022-2023 นะตอนนี้ผมก็นำคลิปต่างๆเหล่านี้นะที่น่าสนใจมี 4 คลิปมานาลงไว้ในช่องผมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังมีคลิปที่ผมวิเคราะห์โอกาสความน่าจะเป็นนะครับที่สงครามนะจะขยายตัวบานปลายในปี 2024 ซึ่งขณะนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะสงครามที่เราเห็นนะครับนะมีการโจมตีเยเมนนะขยายออกนอกนะครับจากฉนวนกาซาเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นโอกาสสงครามขยายตัวที่ผมมองว่าเกิดขึ้น 70% เกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้มันเพียงแต่ว่ามันจะมีการป้อนกลับนะในโมเดลที่ผมพูดได้ฟังนะมี 4 episode นะท่านที่สนใจก็นะสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาจะรับชมได้ รวมถึงเหตุการณ์เงื่อนไขที่ผมมองคาดการณ์ การบานปลายของสงครามการทรุดตัวของเศรษฐกิจ นะครับการป้อนกลับต่างๆอาจจะนำไปสู่สงครามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือสงครามโลกครั้งที่ 3 เป็นไปได้ นะครับนี่ก็เป็นคลิปใหม่ล่าสุดนะครับรวมๆกันนี้ก็10 กว่าคลิปนะครับที่น่าสนใจก็สมัครเป็นสมาชิกในช่องผมนะครับก็สามารถรับชมคลิปต่างๆเหล่านี้ได้นะครับนะก็วิธีการนะสมัครเข้ามาทำอย่างไรก็ดูได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ หรือท่านต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับไม่ว่าเป็นการดูการกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับหรือว่าต้องการเลี้ยงกาแฟ นะผมก็สามารถนะใช้ปุ่มขอบคุณนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นะครับโปรดฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการมองนะผ่านมุมมองบริการส่วนตัวผมนะซึ่งแน่นอนครับมันไม่ 100% หรอกครับแต่ผม มองมาหลายปีแล้วความถูกต้องแม่นยำก็ 70-80% แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ